สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นประเด็นที่มีคนขอกันเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าแอดมินเพิ่งจะได้มีโอกาสไปรวบรวมข้อมูลมาทำเป็นคลิปให้ได้ฟังกันกับความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาว Vietnam หลังจากที่ล่าสุดเมื่อวันก่อนสื่อดังของ Vietnam อย่าง VNExpress ได้มีการรายงานว่าทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าได้มีการสั่งปรับเงินสหพันธ์ฟุตบอลของ Vietnam เป็นจำนวนเงินถึง หกพัน ฟรังก์สวิสหรือว่าประมาณ สองแสน กว่าบาท จากกรณีที่มีผู้เล่นชาว Vietnam ถึง หก คนได้รับใบเหลืองในแมตช์เดียวกันในเกมคัดบอลโลกรอบที่สามที่ทัพดาวทองนั้นเปิดบ้านพ่ายกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โดยใบเหลืองทั้งหกใบที่ทีมชาติ Vietnam ได้มานั้นก็ได้มาจากทั้งการฟาวล์หนักๆตามจังหวะของเกมการประทะคารมกับนักเตะซาอุและก็การเล่นนอกเกมแบบโฟกัสที่คนมากกว่าลูกบอลอย่างเช่นจังหวะที่เหงียนกงเฟืองได้ใบเหลืองจากการกระแทกศอกใส่คอผู้เล่นซาอุดีอาระเบียและก็จังหวะที่เหงียนตวนอานได้ใบเหลืองจากการข่วนไปที่คอของกัปตันทีมชาติซาอุจนเลือดซิบจนกระทั่งกรรมการต้องสั่งให้ออกจากสนามไปทำแผลซึ่งจากโทษปรับที่ทีมชาติ Vietnam ได้รับมาในครั้งนี้แฟนฟุตบอลของพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยชาว Vietnam คนแรกนี่ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อข่าวนี้ว่า เฮ้ มีหลายคนที่ยังคงโจมตีไทยและอินโดนีเซียในเรื่องนี้กันอยู่เลยนะ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มากล่าวด้วยว่า เล่นแพ้แล้วก็หงุดหงิดจนเตะแบบแย่ๆกระทั่งโดนปรับแต่คนบางพวกก็ยังไปวิพากษ์วิจารณ์ไทยกับอินโดนีเซียกันอยู่เสมอว่าพวกเขาเล่นเกเร ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้กึ่งประชดต่อไปว่าทุกคนในอาเซียนนั้นต่างเกรงกลัวทีมชาติอินโดแต่ Vietnam กลับเรียนรู้จากอินโดและเอามันไปใช้ในเกมคัดบอลโลกได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเสริมในเรื่องนี้อีกด้วยว่า ในอาเซียนเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเรื่องศิลปะการต่อสู้คืออินโดนีเซียแต่เมื่อไประดับเอเชียมันคือ Vietnam ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาประชดอีกว่า ภาคภูมิใจในตัวพวกคุณมากในอนาคตเราจะสามารถใช้ทีมกีฬา Vietnam ทีมเดียวกันนี้ไปแข่งในกีฬาศิลปะการต่อสู้ มันจะสามารถช่วยประหยัดเงินได้บางส่วนเลยส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองถึงสาเหตุในการเล่นหนักของผู้เล่นชาว Vietnam ว่า คำตอบของเรื่องการเล่นแบบหยาบๆของผู้เล่นชาว Vietnam เนี่ยมันมาจากคุณภาพของกรรมการในวีลีก แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ในเชิงปกป้องนักเตะทีมชาติ Vietnam ว่า ผมว่า Vietnam นั้นเล่นหนักแต่ก็ไม่ได้เล่นสกปรกนะมีแค่วันตวนเท่านั้นที่ล้มเอาจุดโทษอยู่บ่อยๆส่วนกองหลังของ Vietnam ไม่ได้มีกลโกงอะไรแค่ประกบติดแล้วก็รอโอกาสในการโต้กลับที่มันเป็นกุญแจสำคัญสำหรับการเล่นกับทีมอย่างทีมชาติไทยและทีมชั้นนำของเอเชีย แต่จากตรงนี้ชาว Vietnam คนต่อมาก็ได้มาโต้แย้งในเรื่องนี้ว่า Vietnam ไม่ได้เล่นเกเรอย่างนั้นเหรอนี่คุณได้ดูเกมกับซาอุหรือเปล่ากงเฟืองและตวนอันเนี่ยโดนลงโทษจากการตีศอกแล้วก็ข่วนไปที่คอของคู่แข่งของพวกเขาเลยนะ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองถึงการได้ใบเหลืองเยอะของทีมชาติ Vietnam ว่า ทั้งหมดนั้นมันอยู่ที่กรรมการเท่านั้นล่ะสไตล์ฟุตบอลของ Vietnam ไทยและอินโดนีเซียมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันนักหรอก ถ้าทีมอย่างอินโดได้เล่นในคัดบอลโลกรอบที่สามใบเหลืองแบบที่ Vietnam ได้มันก็จะกลายเป็นใบแดงส่วนคนต่อมาก็มองถึงเหตุผลในเรื่องนี้ว่า ใครที่ดูทีมชาติ Vietnam เล่นเป็นประจำจะเห็นได้ว่า Vietnam นั้นสร้างความผิดพลาดในการเล่นอย่างมากมาย นั่นมันจึงเป็นแค่เพียงข้อผิดพลาดไม่ใช่กังฟูหรือเลือดเย็นเหมือนกับอินโดนีเซียและไทยสถิติในความผิดพลาดของ Vietnam มักอยู่เหนือคู่แข่งในขณะที่คนต่อมาก็ได้วิเคราะห์ในเรื่องนี้ไปอีกว่า มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าคู่แข่งในรอบนี้มันไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับเราถ้าทีมชาติ Vietnam เล่นกับทีมชาติอินโดและทีมชาติไทยเราจะไม่ต้องตัดฟาวล์มากกว่าพวกเขาแต่เพราะว่าในเกมคัดบอลโลกนี้เราเป็นรองเราจะมีความเกรงกลัวว่าจะเสียประตูดังนั้นจึงได้มีการตัดฟาวล์อย่างมากมายแต่สิ่งที่สำคัญก็คือ Vietnam ก็ไม่ได้มีใบแดงในเกมนั้น แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้เอาข้อมูลมาแย้งไว้นิดนึงแล้วว่า แต่ดูจากสถิติจากเกมที่เราเล่นกับอินโดนีเซียเราก็มีการฟาวล์ที่เกือบจะเท่ากับพวกเขาเลยนะ และในอีกสองแมตช์ที่เจอกับทีมชาติไทยเนี่ยเราก็ทำฟาวล์มากกว่าพวกเขาด้วยซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวให้เหตุผลในเรื่องนี้ว่าสำหรับแมตช์ที่เจอกับทีมชาติไทยเนี่ยมันเป็นเพราะว่าผู้ตัดสินนั้นลำเอียงมันจึงไม่สามารถบอกอะไรได้ เพราะถ้าผู้ตัดสินนั้นยุติธรรมผู้เล่น Vietnam จะไม่หลุดแบบนั้นและมันก็จะไม่นำไปสู่การได้ใบเหลืองแบบเสงเคร่ง ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวต่อไปอีกว่า คุณเปรียบเทียบ Vietnam กับไทยและอินโดนีเซียแต่พวกเขาสามารถเข้าไปเล่นในรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายและโดนใบเหลืองได้หรือเปล่าล่ะ การที่ Vietnam พ่ายแพ้และโดนลงโทษมันเป็นประสบการณ์ในระดับนานาชาติที่มันจะทำให้เราได้รู้ถึงระดับของตัวเองในขณะที่คนต่อมาก็มองการโดนโทษปรับของ Vietnam ไปในแง่บวกว่า ในอีกแง่มุมนึงเนี่ยมันก็ได้แสดงให้เห็นว่าผู้เล่น Vietnam ได้แสดงให้เห็นถึงความต้องการที่จะชนะส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มองว่าการได้ห้าหรือหกใบเหลืองในหนึ่งเกมมันเป็นเรื่องที่ธรรมดานะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการเจอกับทีมที่แข็งแกร่งแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่ามันเป็นการฟาวล์ด้วยแท็กติกหรือว่าการฟาวล์ที่มันรุนแรง ส่วนชาว Vietnam คนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองในเรื่องนี้อย่างน่าฟังแล้วว่า ถ้านักเตะของเราเล่นแบบไม่ดีและเป็นพวกอันธพาลก็จงยอมรับและทำตัวกันสมัยเถอะ เพราะถ้าบัวหาข้ออ้างเพื่อโต้แย้งมันจะทำให้พื้นฐานของฟุตบอลเรามันพังพินาศ แต่จากตรงนี้ก็ยังมีคนต่อมาที่ได้คอมเมนต์โต้แย้งในเรื่องนี้ไปอีกว่า มันอันธพาลเทียบเท่ากับที่กงเฟืองโดนเตะขาหนีบในรายการคิงคัพไหมล่ะมันเทียบเท่ากับการจงใจสังหารของผู้เล่นอินโดนีเซียหรือเปล่าและมันเทียบเท่ากับที่บุญมาทันศอกใส่กวงไฮไหม แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ว่า หลายครั้งที่เราแพ้มันเป็นเพราะความอ่อนแอตั้งแต่เรื่องของแท็กติกความแข็งแกร่งของร่างกายและเทคนิคที่อาจจะมาจากความสามารถที่มันจำกัดซึ่งมันก็ยังเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ แต่การเล่นที่มันเกเรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มาจากความคิดนะเพราะถ้าคุณคิดว่าคุณไม่เทียบเท่ากับคู่แข่งคุณก็จะเล่นโดยทิ้งในเรื่องของคุณธรรมไป เรื่องอะไรแบบนี้มันควรที่จะพอได้แล้วเพราะทีมของคุณจะต้องได้รับบาดเจ็บภาพลักษณ์ของประเทศก็ต้องเปรอะเปื้อนและคนของเราก็ยังต้องมาใช้เงินเพื่อจ่ายค่าปรับให้กับนักมวยเหล่านี้ ส่วนคนต่อมาที่เป็นความคิดเห็นของแฟนบอลคนสุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้แสดงมุมมองถึงเรื่องโทษปรับของทีมชาติ Vietnam ที่ได้รับในครั้งนี้ว่าการลงโทษแบบนี้มันก็ดีแล้วนะ เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้จากบทเรียนอันนี้ ถ้าคุณต้องการที่จะเก่งคุณจำเป็นที่จะต้องโฟกัสที่การเล่นฟุตบอล ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาว Vietnam หลังจากที่ทางฟีฟ่าได้มีการสั่งปรับทัพดาวทองในเรื่องนี้ที่ผมได้นำมาเล่าสู่กันฟังตามคำเรียกร้องในวันนี้ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ